ครับสวัสดีครับเจอกันอีกคลิปนะครับ วันนี้ผม นำเสนอ หลวงปู่ทวดนะครับเป็น หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับหลังสกนะครับพระนาพระนามาภิไธยนะครับสก นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่พิธี ค่อนข้างใหญ่ของวัดห้วยมงคลเลยนะครับแล้วก็ได้รับพระราชอนุญาตจาก สมเด็จพระราชินีนาถนะครับให้ อนุญาตให้สร้างนะครับเป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์ เตารีดนะครับเป็นเนื้อผงนะครับซึ่งในรุ่นนี้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีการจัดสร้างแทบแทบจะ แทบจะทุกแบบเลยนะครับตั้งแต่พระบูชานะครับแล้วก็ พระ องค์เล็กนะครับแบบนี้นะครับเป็น มีทั้งเนื้อ โลหะนะครับเนื้อทองคำเนื้อโลหะเนื้อนวะอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งเหรียญนะครับและก็มีเนื้อว่านนะครับซึ่งมีทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์พระรอดนะครับแล้วก็มี พิมพ์สี่เหลี่ยมด้วยนะครับพิมพ์พิมพ์เนื้อผงสี่เหลี่ยมนะครับมวลสารต่างๆเนี่ย เป็นพิธีที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมีการเข้าพิธีปลุกเสกสามวาระนะครับ เพื่อนๆเข้าไป หาเสิร์ชข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะครับพิมพ์ ประวัติการสร้างหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงแล้วกันนะครับอันนี้เป็น องค์นี้เป็นองค์ที่ผม เช่าไว้ประมาณห้าปีนะครับห้าปีหกปีที่แล้ว เดี๋ยวนะประมาณประมาณกี่ปีใช่ประมาณนั้นนะครับซึ่งเป็นองค์ไม่กี่องค์ที่ผมไปเช่าตามตู้นะครับที่ตู้พระนะครับผมได้แวะไปเดิน สนามพระนะครับแล้วก็ไปเห็นหลวงพ่อทวดนะครับหลวงปู่ทวดองค์เนี้ยนะครับซึ่ง ที่ที่ร้านเนี้ยละร้านพระร้านนี้นะครับจะมีแต่ วัตถุมงคลที่เป็นหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลทั้งหมดนะครับผมก็เลยเข้าไป คุยกับทางเจ้าของร้านนะครับแล้วก็ได้เห็นองค์นี้ว่ามีค่อนข้างสวยนะครับก็ได้เช่าองค์นี้มาซึ่งที่เช่ามาเนี่ยเป็นองค์ที่ เลี่ยมเงินมาเลยนะครับเลี่ยมเงินมาเลยนะครับเป็นเขาเรียกเลี่ยมเงินเริ่มเลี่ยมเดิมจากวัดมานะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับหลังสกนะครับ รวม หลังสกแล้วก็มีฝังเม็ดยาด้านล่างนะครับซึ่งเป็นรุ่นพิเศษซึ่งจะมีการเลี่ยมเงินออกมาจากวัดนะครับ ตอนนั้นผมเช่าที่ตู้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือ สองพัน บาทเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าองค์นี้นะครับถ้าเกิดเป็น รุ่นที่มีการสั่งจองนะจะไม่มีเม็ดยาด้านหลังเนี่ยนะฮะแต่ว่าจะเป็นรุ่นที่เป็นพิมพ์เตารีดคุกลักไม่คุกลักนะครับแล้วก็มีพิมพ์ พระรอดนะครับแล้วก็มีพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับราคาก็จะต่างกันไปซึ่ง ถ้าเป็นพิมพ์เตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับถ้าไม่คุกลักก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับในในสมัยนั้นนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อเป็นพิมพ์คุกลักนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ก็จะอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าตัวอื่นองค์รุ่นอื่นนะครับพิมพ์อื่นนะครับก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับแพงสุดที่เห็นนะครับจะเป็นเนื้อทองคำนะครับอยู่ที่ประมาณ องค์ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะช่วงนั้นนะครับแล้วก็พระบูชาจะหลักหมื่นนะครับหลายๆองค์จำนวนสร้างค่อนข้างเยอะนะครับองค์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าดูในข้อมูลเนี่ยอยู่ที่ประมาณองค์องค์หนึ่งนะครับพิมพ์หนึ่งเนี่ยประมาณ แปดหมื่น กว่าองค์ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ ก็มีการเช่าบูชากันค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับมีมีรุ่นค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นพระแท้แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ควรค่าแก่การเก็บสะสมแล้วก็บูชาอาราธนาติดตัวนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผม จบเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็จะพยายามหาพระมาให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่งในรายละเอียดของพระองค์นี้นะครับก็จะ ค่อนข้างสวยค่อนข้างชัดนะครับดูจากผิวดูจากเนื้อพิมพ์นะครับค่อนข้างจะกดมาค่อนข้างสวยเลย ครับผมดูดูกันก่อนก่อนที่จะ ปิดคลิปนะครับจบคลิป นะครับด้านหลังสกนะครับฝังเม็ดแร่ชัดเจนนะครับเนื้อเนื้อหาสวยนะครับเนื่องจากว่าเป็นการเลี่ยมมาจากวัดนะครับก็เลย ผิวค่อนข้างดีนะครับอันนี้ผม ได้มาแรกๆเนี่ยอาราธนาติดตัวตลอดเวลาเลยนะครับ เนื้อเงินก็เลยค่อนข้างจะดำแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็สะสมเพิ่มมาเรื่อยๆมันก็มีการเปลี่ยนพระที่บูชาติดตัวมาตลอดนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามด้วยนะครับผม